วันนี้เรามาให้อาหารปลาวัดบุญกัน มีทั้งอาหารปลา ขนมปังนะ แนะนำเลยแถวคลอง 5 เด็กๆชอบมากเลย ไปดูกันเถอะ เด็กๆ วันนี้เรามาให้อาหารปลากันอีกแล้ว ดูซิมีพี่เผือกอยู่ตรงไหนนะ เบฟเห็นพี่เผือกไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอครับ ใครเห็นพี่เผือกก่อน พี่เผือกอยู่ไหน เบฟ
อยู่นู่นที่ไหนไหน
มีไหมนะ
โอ้ยหล่น
โอ้โอเบฟโยนแล้ว โอ้ยกินแล้วพี่เผือกกินแล้ว เรามาโยนให้จนกว่าพี่เผือกจะมาดีกว่าไหม บุ้ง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  โยนอีกอะตุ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 ก ขอป๊าป๊าโยนถึงแผ่นได้ไหม
ได้
แม่มา ป๊าป๊าจะโยนไปถึง ฝั่งนู้นเลย
ป้า
นี่นะดูนะ one two ปิ้ว เอาเล
พี่กับตาเผือก
ย โอเค พี่เผือกมาแล้ว สวัสดีพี่เผือก พี่เผือกมาแล้วแหละ บุญให้พี่เผือกแล้ว พี่เผือกได้กินไหม
ไม่
โอ้พี่เผือกไม่ทันเลย
พี่เผือกไปฝั่งนู้น
เออพี่เผือกครับพี่เผือ
พี่เผือกกันไม่เร็วหนูให้เยอะ
ก อ้าวพี่เผือกโดนเบียดลงไปเลย
เออ
โอ้โห ใบบุญพี่เผือกมาอีกแล้วใบบุญ นู่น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 เห็นพี่เผือกไหม โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ปลานะ เขาเรียกว่านก โอ้ปลาดีดน้ำกระเด็นเต็มหน้าใบบุญเลย คนแย่งลูกให้อาหารปลา ดูครับคนแย่งลูก นี่เห็นไหมหมดหลายถังแล้วคนแย่งลูก เด็กๆ เรามาให้ อาหารปลาด้วยขนมปังกันเถอะนะ หนึ่ง สอง สามงำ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 เอ้าไม่ใช่นี่นะ <laughs> บายบาย ใบบุญพี่เผือกมาพร้อมกันสองตัวเลย โอกาสแบบนี้หายากมาก พี่เผือกได้กินไหม โบโบให้พี่เผือกหน่อยโบ โอ้พี่เผือกโดนเบียดไปแล้ว พี่เผือกจะได้กินไหมนะ
ตรงนั้น
เออพี่เผือกมาสองตัว แต่นานทีจะเจอปลาเผือกที่นี่สองตัว พร้อมๆกัน เด็กๆ เดี๋ยวมาดูปลาขึ้นกันนะ one two three บุงขึ้นเยอะไหมโอ้โหเต็มไปหมดเลย อีกทีอีกทีอีกที one two three วัดมูลนะ วัดมูล ไปละ
หนึ่ง สอง สาม
ใบบุญ เรามาฝึกนับเลขกันเถอะ อ้าว พ่อยังไม่ได้ถามเลยว่ามีถังกี่อัน ใบบุญมีถังกี่อันคะ
หนึ่ง สอง สาม
สามอัน แล้วใบบุญมีปลากี่ตัวคะ
หนึ่ง สอง สาม
อ้าว ทำไมกลับเป็นที่ 20 เหมือนเดิมแล้วล่ะ <laughs> เอ้ย พี่เผือก พี่เผือก พี่เผือกมาอีกแล้ว เบฟ วันนี้พ่อจะได้กลับบ้านไหมอะ ขนมปังเมื่อไหร่จะหมดอะลูก สุดท้ายก่อนกลับเราก็ต้องไหว้พระกันด้วยนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้เราด้วยนะ
สัมมา
บ๊ายบาย
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโต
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 สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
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 ภะคะวะโต
อะระหะโต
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 สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ